พิพิธภัณฑ์ไทย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง แหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม ที่มีอายุกว่า 3,500 ปีของไทยที่สำคัญ เป็นที่รู้จักทั่วโลก คือแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ที่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ซึ่งได้มีการค้นพบแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์แห่งนี้ เมื่อพุทธศักราช 2510 กรมศิลปากรได้จัดตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวัฒนธรรมบ้านเชียงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทอดพระเนตรการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยความสนพระราชหฤทัยยิ่ง พิพิธภัณฑ์ได้จำลองหลุมขุดค้น มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขณะทอดพระเนตรหลุมขุดค้น ลำดับต่อมาเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของการศึกษาแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ตั้งแต่เริ่มค้นพบจนปัจจุบัน รวมถึงขั้นตอนการปฏิบัติงานของนักโบราณคดี บุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้อง ลักษณะเด่นของโบราณวัตถุบ้านเชียงประเภทต่างๆ ทั้งภาชนะดินเผาสีดำ และภาชนะดินเผาลายเขียนสีแดง อาวุธสำริดและเหล็ก เครื่องประดับสำริด หิน และแก้ว ประเภทกำไลข้อมือ ห่วงคอและลูกปัด มีการจัดแสดงหลุมจำลอง จัดตั้งโบราณวัตถุที่ได้จากการขุดค้นทางโบราณคดีที่วัดโพธิ์ศรีใน ซึ่งเป็นบริเวณสำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่นักโบราณคดีได้ศึกษาและปฏิบัติงาน ทั้งยังได้จัดเป็นนิทรรศการกลางแจ้ง คือเป็นหลุมขุดค้นในสถานที่จริง นอกจากนี้ได้มีการจัดแสดงหุ่นจำลอง แสดงวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนประวัติศาสตร์วัฒนธรรมบ้านเชียง เช่น การทำมาหากิน การหล่อโลหะ การทอผ้า รวมถึงพิธีกรรมในการฝังศพที่บ้านเชียงในอดีตอีกด้วย